สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาหารเสริมสุขภาพโดยอาจารย์นิติ พบกันอีกครั้งนะครับ รายการที่จะนำท่านเข้าสู่โลกของอาหารเสริม ให้ท่านรู้จักอาหารเสริมโดยผ่านหนังสือกินอาหารเสริมก่อนจะสาย โดยอาจารย์นิติโตชนันท์หรือให้ท่านเข้าใจว่าเราพยายามนำอาหารเสริมที่ดีมาสู่ชีวิตของท่าน ก่อนจะเข้าสู่รายการ กลับไปพบกับสาเหตุของโรคโดยคุณหมอส้ม แพทย์หญิงธนพรจิตภักดี แล้วเราพบกันครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องระบบระบบหนึ่งที่ทำหน้าที่สำคัญหลายๆอย่างในร่างกายของเรานะคะนั่นก็คือระบบเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเวียนเลือดแล้วก็ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะเม็ดเลือดของคนเราเนี่ยโดยเฉพาะเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นตัวการที่สำคัญที่จะทำให้การทำงานของทุกอวัยวะในร่างกายเนี่ยเป็นไปอย่างปกติค่ะเพราะว่าตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่นำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเซลล์และอวัยวะต่างๆนะคะทำให้อวัยวะทุกอวัยวะเนี่ยมีหน้าที่การทำงานที่เป็นปกติในวันนี้เราก็จะมาคุยกันเจาะลึกในเรื่องของโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงที่พบได้บ่อยมากค่ะโรคนี้เนี่ยสามารถพบได้ในคนทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็สาเหตุที่เกิดขึ้นจากภาวะนี้เนี่ยก็มีได้มากมายหลายสาเหตุค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของภาวะโลหิตจางที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กค่ะ ธาตุเหล็กที่เราพูดถึงนะคะก็คือการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วก็อาหารที่เรารับประทานส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กนะคะเสริมอยู่มากมายหลายชนิดแต่ทำไมร่างกายเราถึงขาดธาตุเหล็กได้นะคะแล้วก็ภาวะโลหิตจางที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าธาตุเหล็กตัวนี้นะคะและถ้าหากว่า มีอาการที่เกิดขึ้นจากภาวะนี้เนี่ยจะมีอาการอะไรบ้างและเมื่อไหร่เราควรจะไปพบแพทย์นะคะก็พบคำตอบได้ในรายการของเราวันนี้ค่ะภาวะโลหิตจางนะคะหรือว่าที่เรียกกันเป็นภาษาง่ายๆก็คือภาวะซีดเนี่ยค่ะคนเราเนี่ยก็มักจะเข้าใจว่าเราเนี่ยต้องหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษเลยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะดูหนังเกาหลีมานะคะนางเอกเนี่ยเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดแล้วก็หน้าซีดมากดูโทรมมากเลยนะคะแล้วก็ต้องไปให้เลือดอยู่บ่อยๆอันนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของภาวะโลหิตจางนะคะแต่ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือภาวะโลหิตจางที่เกิดขึ้นจากการขาดธาตุเหล็กค่ะภาวะนี้เนี่ยสามารถพบได้ในคนปกติทั่วไปที่ยังดูดีอยู่นะคะอาจจะทำงานเดินเหินอะไรได้ตามปกติแต่ถ้าหากว่ามีอาการน้อยๆเนี่ย อาจจะถึงขั้นที่ไม่มีอาการเลยใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขมาก แต่ตรวจพบเมื่อไปบริจาคเลือดประจำปี หรือว่าตรวจสุขภาพประจำปี แล้วพบว่ามีภาวะโลหิตจางนะคะ หรือว่าในบางคนนะคะ อาจจะมีอาการเล็กๆน้อยๆ เช่น รู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายนะคะ สมองเนี่ยไม่ปลอดโปร่งเหมือนเดิม ทำงานอะไรไปเนี่ยสมาธิเนี่ยมันลดน้อยลง แล้วก็รู้สึกอ่อนเพลียบ่อยๆ ทั้งๆที่นอนหลับพักผ่อน แล้วก็ทานอาหารไปอย่างเพียงพอแล้ว ถ้าหากว่าภาวะนี้นะคะ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยไว้โดยที่ไม่ได้รักษาเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนเพลียมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นกระทั่งว่านั่งอยู่เฉยๆยังรู้สึกเหนื่อยได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าภาวะซีดเนี่ยนะคะ รุนแรงมากในคนที่มีโรคประจำตัวเดิมหลายๆอย่างอยู่ เช่นเป็นโรคความดันสูง หรือว่าเป็นโรคหัวใจนะคะ ภาวะซีดเนี่ยก็จะกระตุ้นให้หัวใจเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นค่ะ เมื่อหัวใจนะคะทำงานหนักมากขึ้น มีการบีบตัวที่ผิดปกตินะคะ การทำงานระบบหัวใจของเราเนี่ยล้มเหลวไป ก็อาจจะเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันขึ้นมาได้ในคนที่มีภาวะซีดผิดปกติค่ะก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าภาวะโลหิตจางที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่ามีวิธีการที่จะวินิจฉัยหรือว่ารักษาโรคยังไงบ้าง ก็ไปดูกันที่การทำงานของระบบเม็ดเลือดในร่างกายของเราก่อนนะคะ เม็ดเลือดของเรานะคะก็จะประกอบด้วยเม็ดเลือดในสองชนิดแล้วก็มีเกล็ดเลือดนะคะ ตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะทำหน้าที่นำออกซิเจนนะคะไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย ตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะทำหน้าที่จับเชื้อโรค แล้วก็ตัวเกล็ดเลือดเนี่ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายเรานะคะมีระบบการแข็งตัวของเลือดในปริมาณที่เหมาะสม เช่นเวลาเกิดบาดแผลขึ้น ตัวเกล็ดเลือดเนี่ยก็จะไปอุดที่รอยแผลแล้วก็ทำให้แผลเนี่ยหายได้เร็วขึ้นค่ะ เม็ดเลือดทุกชนิดนะคะก็จะถูกสร้างขึ้นมาจากไขกระดูกค่ะ หลังจากที่สร้างขึ้นมาจากไขกระดูกแล้วเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกมานะคะ ตามกระแสโลหิตเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ต่างๆกันไปนะคะ ซึ่งเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยจะมีอายุประมาณ เก้าสิบ วัน ดังนั้นเนี่ยเม็ดเลือดเนี่ยก็จะต้องถูกสร้างแล้วก็ผลิตออกมาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ถูกทำลายไปนะคะ หมดสภาพไปตามอายุแล้วก็หน้าที่การทำงานของมันค่ะเม็ดเลือดแดงของเรานะคะ มีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือตัวธาตุเหล็กค่ะ เพราะว่าส่วนที่สำคัญของเม็ดเลือดแดงที่จะนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ก็คือตัวฮีโมโกลบิน ซึ่งฮีโมโกลบินเนี่ยก็จะต้องมีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบค่ะ ในการที่จะทำหน้าที่ในการจับกับออกซิเจน แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดแดงของเรานะคะ มีความสมบูรณ์ตามปกติ ถ้าหากว่าขาดธาตุเหล็กไปเนี่ยหน้าที่การทำงานของเม็ดเลือดแดงก็จะไม่สมบูรณ์ค่ะ นำออกซิเจนได้น้อยลงนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆตามมาอย่างที่หมอบอกไปเมื่อกี้นี้ค่ะการวินิจฉัยนะคะ เพื่อยืนยันการวินิจฉัยที่ถูกต้องเนี่ยก็จะต้องส่งเลือดตรวจค่ะ โดยที่จะเจาะเลือดไปตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ การที่ตรวจเลือดด้วยวิธีนี้เนี่ยง่ายมากค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องงดน้ำงดอาหารมานะคะ ในความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดเนี่ยเราก็จะดูค่าสามค่าค่ะของเม็ดเลือดก็คือเม็ดเลือดที่ไขกระดูกเราสร้างขึ้นมานั่นเอง คือเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็ตัวเกล็ดเลือดนะคะ แต่ว่าในภาวะโลหิตจางที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยก็จะมีความผิดปกติของเม็ดเลือดแดง คือความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงนี่มันต่ำลง แล้วก็มีลักษณะจำเพาะบางอย่างของเม็ดเลือดแดงนะคะ ที่จะทำให้สามารถวินิจฉัยโรคนี้ได้ค่ะ คราวนี้เราก็มาดูกันที่สาเหตุของการขาดธาตุเหล็กกันนะคะ เพราะว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ค่ะ สาเหตุของการขาดธาตุเหล็กนะคะ เป็นสาเหตุของภาวะโลหิตจางที่สามารถพบได้บ่อยที่สุดค่ะ ซึ่งสาเหตุของการขาดธาตุเหล็กนะคะ ยังมีได้อีกหลายอย่าง เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารเองนะคะ ถ้าหากว่ารับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กน้อย เช่นในเด็กที่ชอบทานแต่นมเพียงอย่างเดียว ไม่ยอมทานเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ไม่ยอมทานผักเนี่ย ก็จะทำให้ได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอ เพราะว่าในนมเนี่ยมีปริมาณธาตุเหล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์ แล้วก็ผักใบเขียวนะคะ ปัญหาที่สองนะคะ ที่เป็นสาเหตุของการขาดธาตุเหล็กที่พบได้ก็คือความผิดปกติในร่างกายของเราเองค่ะ นอกจากการที่เราจะต้องรับประทานอาหารเข้าไปให้เพียงพอนะคะ ระบบของร่างกายเราในเรื่องของการดูดซึมธาตุเหล็กเนี่ยจะต้องทำงานเป็นปกติด้วย เพื่อที่จะดูดซึมธาตุเหล็กไป แล้วก็นำไปสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ การดูดซึมธาตุเหล็กที่ผิดปกติเนี่ยก็มักจะมีสาเหตุที่เกิดขึ้นจากทางเดินอาหารค่ะ การที่มีปัญหาในเรื่องของทางเดินอาหารเนี่ยมักจะเกิดจากคนที่ใช้ยาลดกรดในกระเพาะเป็นเวลานานๆนะคะ เพราะว่าภาวะกรดเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีค่ะ และในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางช่องท้องและเคยผ่าตัดมานะคะ เช่นผ่าตัดกระเพาะอาหารหรือว่าผ่าตัดเอาลำไส้เล็กส่วนต้นออก ซึ่งเป็นบริเวณที่ใช้ในการดูดซึมธาตุเหล็ก ก็จะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กผิดปกติไป แล้วก็มีภาวะขาดธาตุเหล็กได้ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของลำไส้ในลักษณะอื่นๆนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเคยผ่าตัดมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ หรือว่าเป็นโรคอื่นๆของระบบทางเดินอาหารหลายๆโรคนะคะ ก็จะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กไม่ดีค่ะ และจะเกิดภาวะขาดธาตุเหล็กตามมาได้ ภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกระทันหันทันทีทันใดนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์เหล็กแล้วก็เก็บสะสมไว้ได้ในบางส่วนค่ะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็จะมีอาการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยค่ะ ภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยสามารถป้องกันได้ง่ายมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือเราควรที่จะรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กอย่างครบถ้วนเหมาะสมนะคะ อาหารที่มีธาตุเหล็กมากเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีก็คือพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงต่างๆนะคะ เครื่องในสัตว์เช่นตับไตนะคะ นอกจากนี้เนี่ยธาตุเหล็กก็ยังพบในผักใบเขียวและธัญพืชด้วย แต่ว่าธาตุเหล็กที่ได้จากผักใบเขียวแล้วก็ธัญพืชเนี่ยจะดูดซึมได้ไม่ดีเท่าธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็จะทำให้ป้องกันภาวะซีดได้ไม่ดีเท่าธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์ค่ะ เพราะว่าส่วนประกอบของธาตุเหล็กที่พบในเนื้อสัตว์กับส่วนประกอบของธาตุเหล็กที่พบในผักใบเขียวเนี่ยเป็นคนละตัวกันนะคะ อาหารที่ช่วยดูดซึมธาตุเหล็กให้ดีขึ้นนะคะ ก็คืออาหารจำพวกที่มีวิตามินซีสูง เช่นผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากเป็นอันดับหนึ่งก็คือฝรั่งนะคะ หรือว่าอาจจะทานเป็นมะละกอกล้วยส้มนะคะ ก็มีวิตามินซีสูงเช่นกัน ในวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบกันแล้วว่าภาวะโลหิตจางเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศในวัยไหนนะคะ แล้วก็สาเหตุที่สำคัญที่เกิดขึ้นแล้วก็พบบ่อยมากของภาวะโลหิตจางนี่ก็คือการขาดธาตุเหล็กค่ะ ซึ่งการขาดธาตุเหล็กนะคะ ก็จะมีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุ เช่น การรับประทานอาหารที่ไม่เพียงพอ หรือว่ามีสภาวะร่างกายบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นอยู่ในภาวะตั้งครรภ์หรือว่าเป็นเด็กที่กำลังเจริญเติบโต ก็มีความต้องการธาตุเหล็กสูงขึ้น และถ้าหากว่ามีโรคที่ทำให้เกิดการเสียเลือดในทางเดินอาหารเรื้อรัง เช่นมีแผลในกระเพาะอาหาร หรือว่าเป็นโรคริดสีดวงทวาร เป็นโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยก็จะทำให้เกิดการสูญเสียธาตุเหล็ก แล้วก็มีอาการของภาวะซีดเกิดขึ้นได้นะคะ การรักษาภาวะซีดที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยทำได้ง่ายมาก เพียงแค่ไปตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่าไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจเช็คความสมบูรณ์ของเลือด ถ้าหากได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภาวะซีดที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กแล้ว การรับประทานยาเม็ดที่มีธาตุเหล็กเสริมเนี่ยก็เพียงพอสำหรับการรักษา แต่ถ้าหากว่าภาวะซีดเนี่ยมันรุนแรงมากก็จะต้องทำการให้เลือดหรือว่าให้ยาในรูปแบบฉีดนะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีข้อสงสัยว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ดูเหมือนภาวะซีดที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากการขาดธาตุเหล็กหรือเปล่านะคะ ควรที่จะไปพบคุณหมอนะคะ ไม่ควรที่จะซื้อยามาทานเองค่ะ เพราะว่าสาเหตุของภาวะซีดนะคะ มีได้เป็นรอยๆโรคจริงๆค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นโรคที่รุนแรงได้นะคะ คือความผิดปกติของไขกระดูก หรือว่าเป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือด หรือว่าโรคที่มีการสร้างของเลือดผิดปกติอื่นๆ ซึ่งมีได้เป็นรอยโรคจริงๆนะคะ ไม่ควรที่จะไปซื้อธาตุเหล็กมารับประทานเองค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ใช่โรคซีดที่เกิดจากภาวะขาดธาตุเหล็กที่เราพูดกันไปในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายกับตัวคุณเองนะคะ แต่ว่าการรับประทานธาตุเหล็กให้เสริมธาตุเหล็กเสริมให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าภาวะซีดที่เกิดจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยมันสามารถป้องกันได้ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินรับประทานยาที่โดยที่เสียค่ารักษาพยาบาลโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ